วันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ของทุกปีเป็นวันก่อตั้งโรตารี่สากล นายพีรพงษ์นุชรักษ์ นายกสโมสรพระราเมศวรลพบุรี ได้นำคณะสโมสรโรตารี่พระราเมศวรลพบุรี มอบนมผงให้กับบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดลพบุรีที่อยู่ในการดูแลของบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดลพบุรีเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สโมสรโรตารี่พระราเมศวรลพบุรี นำโดยนายพีรพงษ์นุชรักษ์ นายกสโมสรโรตารี่พระราเมศวรลพบุรี ร่วมกับสโมสรโรตารี่พระนารายณ์ลพบุรี จัดทำโครงการแม่และเด็กโดยมอบนมผงให้กับบ้านเด็กและครอบครัวจังหวัดลพบุรีที่อยู่ในการดูแลของบ้านพักทั้งนี้พัฒนาความมั่นคงและสังคมมนุษย์คุณชุติมาสมประสงค์และนางสาวสุทธินีนุชนาถหัวหน้าบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดลพบุรีได้ให้เกียรติเป็นผู้รับมอบณบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดลพบุรีตำบลทะเลชุบศรอำเภอเมืองลพบุรีจังหวัดลพบุรีสำหรับบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดลพบุรีสังกัดกรมกิจการเด็กและเยาวชนกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ได้จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ สิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เพื่อเป็นหน่วยบริการสำคัญสำหรับผู้เดือดร้อนในลักษณะบ้านพักฉุกเฉินแก่เด็กสตรีครอบครัวและผู้ประสบปัญหาทางสังคมในรูปแบบต่างๆโดยจัดบริการด้านที่พักอาศัยอาหารสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็นการรักษาพยาบาลนอกจากนี้ยังให้การช่วยเหลือเรื่องการส่งกลับภูมิลำเนาการสงเคราะห์ครอบครัวการประสานส่งต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อช่วยเหลืออย่างเหมาะสมโดย ให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพื่อให้ทันต่อสถานการณ์ปัญหาของผู้ใช้บริการปัจจุบันบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดลพบุรีได้ให้ความช่วยเหลือผู้ที่ประสบปัญหาความเดือดร้อนเข้าพักอาศัยเป็นการชั่วคราวและได้ให้การดูแลด้านปัจจัยสี่จำนวน สิบสี่ รายช่วยเหลือในลักษณะเงินสงเคราะห์ครอบครัวอุปถัมภ์จำนวน ยี่สิบสาม ครอบครัวช่วยเหลือเป็นเงินสงเคราะห์เด็กในครอบครัวยากจนเฉลี่ยปีละประมาณ สองร้อย ครัวเรือนและช่วยเหลือด้านอาหารเครื่องอุปโภคบริโภคสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็นตามความเหมาะสมแก่เด็กที่มีฐานะครอบครัวยากจนโดยได้รับการบริจาคสนับสนุนสิ่งของจากประชาชนทั่วไปหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนนะครับ
ครับสวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กับ พัฒนาความมั่นคงและสังคมของมนุษย์จังหวัดลพบุรีท่านชุติมาสมประสงค์นะครับวันนี้เราทางสโมสรโรตารี่พระนารายณ์ลพบุรีร่วมกับสโมสรโรตารี่พระราเมศวรลพบุรีนะครับได้ดำเนินการจัดกิจกรรมโครงการแม่และเด็กโดยการนำนมผงเนี่ยมาให้กับให้กับคุณแม่ให้มอบให้กับทางท่านพมจ.จังหวัดลพบุรี เพื่อส่งต่อถึงบ้านพักเด็กและครอบครัวของจังหวัดลพบุรีแล้วก็ส่งถึง น้องๆลูกหลานรวมทั้งผู้ยากไร้ที่ทางพมจ.ดูแลดูแลในการที่ดูแลครอบครัว กลุ่มนี้นะครับเอออยากจะทราบว่าทางท่านพมจ.นะครับว่าโครงสร้างงานของพมจ.ของจังหวัดลพบุรีมีโครงสร้างและมีงานอะไรบ้างรูปแบบอะไรที่ที่เราจะดำเนินการช่วยเหลือให้กับสังคมครับ
ค่ะก็ในส่วนของ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะ
ครับ
อันนี้เราก็เป็นหน่วยงานในสังกัดของกระทรวงพม.ก็ให้การดูแล ทุกช่วงวัยนะคะตั้งแต่เด็กแรกเกิดนะคะจนกระทั่งไปถึงผู้สูงอายุ
ครับ
นะคะผู้ยากไร้ผู้ผู้เดือดร้อนหรือว่ากลุ่มที่เป็นกลุ่มเปราะบางทั้งหมดนะคะ
ครับ
ซึ่งในกระบวนการการ ช่วยเหลือนะคะเราจะแบ่งกันตามฟังก์ชันก็คือตาม บทบาทภารกิจเช่นอย่างบ้านพักเด็กและครอบครัวเนี่ยนะคะก็เป็นหน่วยงานในสังกัดเดียวกันนะคะเขาก็จะมีหน้าที่ในการที่รับเด็กเข้ามาอุปการะเลี้ยงดูในกรณีที่ครอบครัว
ครับ
ไม่มีความพร้อมนะคะเช่นเป็นเด็กที่ถูกทอดทิ้งนะคะหรือว่าเด็กที่
ครอบครัว
ถูกปล่อยปละละเลยพ่อแม่ไม่สามารถเลี้ยงดูได้หรือเด็กที่ถูกทารุณกรรมนะคะก็จะมีบ้านพักเด็กและครอบครัวนะคะดำเนินการเข้าไปให้การช่วยเหลือนะคะเยียวยาฟื้นฟูในระยะเบื้องต้นนะคะ ระยะเวลาไม่เกินสามเดือนนะคะกรณีที่รับเข้ามาและหลังจากนั้นเนี่ยก็ถ้าหากว่าครอบครัวยังไม่มีความพร้อมที่จะเลี้ยงดูเราก็จะส่งต่อไปยังสถานสงเคราะห์นะคะเป็นการช่วยเหลือในระยะยาวนะคะหรือถ้ากรณีที่เด็ก ยังไม่ได้เข้าสู่กระบวนการของบ้านพักเด็กและครอบครัวเขายังสามารถที่จะอยู่ร่วมกับครอบครัวของตัวเองได้นะคะบ้านพักเด็กอ่ะก็ก็จะลงไปนะคะลงไป ในอันนี้ก็จะเป็นในการเป็นเชิงการป้องกันนะคะไม่ว่าจะให้ความรู้ในการเลี้ยงดูเด็กหรือว่า support ในเรื่องของเงินนะคะหรือว่าสิ่งของต่างๆนะคะเราก็จะมีเงิน อุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดให้เดือนละหกร้อยบาทต่อเดือนด้วยนะคะตรงนี้นะคะก็จะคือดูแลทุกช่วงวัยกันกันไปตลอดนะคะ
ในในส่วนนี้นอกจากว่าเราดูแลเด็กแล้วดูเด็กในด้านของเด็กและก็และก็แม่และเด็กละแล้วต่อไปในด้านของสังคมมนุษย์และของภาพรวมของจังหวัดเนี่ย
ค่ะ
เรามีบทบาทต่อภารกิจหน้าที่อย่างไร
จริงๆแล้วคือในส่วนของกระทรวงพมนะคะอำนาจหน้าที่หนึ่งก็คือเราจะต้องเอ่อเป็นคนนำผลักดันเชิงนโยบายนะคะในการวิเคราะห์สถานการณ์ทางสังคมด้วยที่จะให้สังคมเราอ่ะได้เกิดความตระหนักนะคะเราก็เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการป้องกันและก็แก้ไขปัญหา นะคะแล้วก็อย่างที่บอกว่าถ้าเอ่อเราเราดูแลคนช่วงวัยนะคะเราก็จะดูแลทั้งในเรื่องของการเอ่อที่ทำให้เขามีศักยภาพในตัวด้วยนะคะเป็นการเสริมสร้างศักยภาพของกลุ่มเป้าหมายเหล่านี้นะคะแต่ถ้ากรณีที่เขาตกหล่นลงมาต่ำกว่าเส้นของความยากจนนะคะตรงนี้เราก็จะช่วยบรรเทาปัญหาความเดือดร้อนก็คือช่วยเป็นเงินนะคะเป็นมีเงินสงเคราะห์ครอบครัวให้นะคะหรือว่าช่วยสนับสนุนเครื่องอุปโภคบริโภคก็คือตรงนี้มันเป็นการช่วยระยะสั้นนะคะเอ่อเพื่อให้เขาดำรงชีวิตอยู่ได้เอ่อ ระยะหนึ่งแต่จริงๆแล้วเป้าหมายสำคัญก็คือเราต้องการเอ่อเหมือนกับให้เขาว่ายืนได้ด้วยตัวเองนะคะต้องพึ่งพาสุดท้ายเราต้องพึ่งพาตัวเองได้ในสังคม
ครับ แต่ว่าถ้าเบื้องต้นเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องเหตุเหตุภัยต่างๆเพศภัยต่างๆจะว่าไฟไหม้อุทกภัยน้ำท่วมหรืออะไรต่างๆเนี่ยหรือพายุอะไรต่างๆเนี่ยถ้ามีผลกระทบเนี่ยเราต้องเข้าไปร่วมกับจังหวัดเลยล่ะเข้าไปดำเนินการอ๋อโอเคครับ
ใช่ค่ะ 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 คือคือคือทุกกลุ่มเป้าหมายเลยนะคะ แล้วก็ปัญหาทุกประเภทนะคะพมก็จะเข้าไป มันก็จะเป็นการช่วยเบื้องต้นเอ่อช่วยเฉพาะหน้าแล้วก็ไปสู่การช่วยเหลือในระยะยาวนะคะ
ผมต้องขออนุญาตของท่านสุทินีนุชนาถเนาะท่านหัวหน้าบ้านพักเด็กและครอบครัวเนาะเอออยากทราบว่าสถิติเนี่ยของปีนี้นะครับเรามีการอุปการะเลี้ยงดูเด็กและครอบครัวอย่างไรมีจำนวนเท่าไหร่ยังไงบ้าง
ก็สำหรับของบ้านพักเด็กอะค่ะอย่างหนึ่งปีที่ผ่านมาค่ะเคสที่เข้าพักภายในทั้งหมดเนี่ยหกสิบหกรายนะคะที่เป็นเด็กที่ถูกทอดทิ้งกำพร้าหรือถูกทำร้ายมาค่ะแล้วก็เด็กที่อยู่ในครอบครัวที่เราลงไปทำงานด้วยแต่ว่าไม่ได้เข้ามาพักที่เนี่ยค่ะรอบปีที่แล้วนะคะก็ตกประมาณสองร้อยแปดสิบห้ารายค่ะต่อปีค่ะให้การสงเคราะห์
อ๋อตอนนี้แล้วตอนนี้เรายังอยู่ครอบคลุมเนาะตอนนี้เรามาอยู่ในห้องกิจกรรมของ ของบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดลพบุรีนี่คือส่วนของอะไรครับยังไง
นี่เป็น
พัฒนาเด็กอย่างไร
ค่ะนี่เป็นห้องกิจกรรมค่ะก็จะเป็นที่พักฟื้นฟูแล้วก็ทบทวนบทเรียนระหว่างที่อยู่ที่นี่นะคะแล้วก็ทำกิจกรรมที่บำบัดความเครียดแล้วก็ส่งเสริมพัฒนาการของพวกเขาค่ะก็จะมีวาดภาพระบายสีปั้นดินน้ำมันพับดอกไม้ใบเตยอย่างเงี้ยค่ะกิจกรรมเพลงสร้างสรรค์เพื่อให้เขาได้แบบรู้สึกผ่อนคลายหรือว่าการอ่านนิทานค่ะที่ส่งเสริม
ผ่อนคลาย ครับและในส่วนนี้นะครับเราต้องต่อยอดหรือเชื่อมโยงหรือส่งต่อโรงเรียนสามัญโรงเรียนใกล้ๆเคียงเรามีไหม
ค่ะก็เราก็ยังมีการไปรับงานรับการบ้านเพื่อให้เด็กไม่ขาดโอกาสทางการศึกษาค่ะไปประสานโรงเรียนขอรับงานการเรียนเด็กมาทำที่นี่เพื่อขอเวลาเรียนให้กับน้องๆจะได้ไม่ขาดช่วงค่ะในรายที่เด็กมีที่มีปัญหาทางด้านสติปัญญาหรือพฤติกรรมอะค่ะก็จะส่งเข้าเรียนของโรงเรียนลพบุรีปัญญานุกูลที่จะไปกระตุ้นพัฒนาการต่างๆเนี่ยค่ะเพื่อแต่ว่าเป็นระยะสั้นๆค่ะก่อนส่งต่อไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอื่น
เราจะ อืม อ๋อ อืม อืม อ๋อโรงเรียนลพบุรีปัญญานุกูลเนี่ยนะครับที่อยู่ตรงห้วยเปี่ยมเนี่ยก็เป็นเชื่อมโยงกับกับทางนี้คือว่าเป็นของพมด้วยกันใช่ไหมอ๋อ
ใช่ เป็นคนละหน่วยงานค่ะแต่ว่าส่งในเรื่องของประสานการศึกษากระตุ้นพัฒนาการเพื่อให้เด็กได้มีโอกาสทางการศึกษาค่ะ
เป็นหน่วยงาน อืมครับตอนนี้ก็ในกลุ่มของน้องๆเนี่ยเนาะก็อาจจะเป็นลักษณะว่าเป็น ผลผลกระทบกับครอบครัวเนาะก็ต้องในใจนะครับ ก็เรียนต่อนะครับก็จะนำเสนอนะครับว่าเรามีกิจกรรมอะไรต่างๆเนี่ยเราก็จะถ่ายทอดแล้วก็ส่งต่อให้กับเป็นสะพานบุญให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดลพบุรีแล้วผู้ที่รับชมนะครับอยู่นี้ก็อาจจะสามารถบริจาคและช่วยเหลือ ในส่วนนี้ก็ถือว่าเป็นองค์กรต่อสังคมสงเคราะห์ของจังหวัดลพบุรีนะครับก็ใน องค์กรของอะไรนะ
กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
และความมั่นคงของมนุษย์นะครับของจังหวัดลพบุรีครับในส่วนหนึ่งของสโมสรโรตารี่พระราเมศวรลพบุรีและสโมสรโรตารี่พระนารายณ์ลพบุรีเราได้ดำเนินการด้านนี้แบบนี้มา หนึ่งหนึ่งไปแล้วหนึ่งโครงการเมื่อวันที่สี่มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดทำที่สถานสงเคราะห์เด็กหญิง สระบุรีที่อำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีนั่นก็เป็นโครงการ สร้างคุณค่าเยาวชนและสตรีนะในส่วนนี้นะครับทั้งสองสโมสรโรตารี่ของเราเนี่ยได้นำเครื่องใช้อุปโภคบริโภคเครื่องใช้ส่วนตัวและ รถเข็นต่างๆนะครับแล้วก็จัดอบรมในขบวนการเพื่อทำทั้งนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเด็กประมาณสัก ร้อยห้าสิบถึงสองร้อยคนเนี่ยครับเขาอยู่ในสภาวะตรงนั้นนะครับเกิดความเครียดความกดดันแล้วเราจะทำไงให้เขาได้ได้มีการ รู้และเข้าใจในเกี่ยวกับเรื่องสรีระหรือการพัฒนาเกี่ยวกับร่างกายของตัวเองเมื่อเด็กโตขึ้นมานะครับก็เป็นสู่ วัยรุ่นหรือหนุ่มสาวนะครับก็จะมีการป้องกันเพศภัยนะครับรู้ว่าสังคม ปัจจุบันเนี้ยมันเปลี่ยนไปนะครับมันก็ต้องมีการการป้องกันตัวเองนะครับเราก็ได้ดำเนินการแล้วครับไม่ว่าจะเป็นการเครื่องใช้ไม้สอยนะครับหรือเครื่องใช้ส่วนตัวเนี่ยไม่ว่าจะเป็นไอ้ที่อาบไอ้คือเครื่องอาบน้ำนะครับสบู่ยาสีฟันยาสีฟันโนอ ยาสระผมนะรวมทั้งเครื่องใช้ส่วนตัวนะครับเราก็ดำเนินงานและรถเข็นให้กับทาง บ้านพักสังคมสังคมสงเคราะห์ของจังหวัดสระบุรีไปแล้วนะครับนี่วันนี้เราก็มาที่นี่นะครับต้องขอขอบคุณนะครับครับสวัสดีครับ
นำเสนอข่าวโดยสถานีข่าวลพบุรีโพสต์ทีวีข่าวท้องถิ่นทั่วไปดูได้ทั่วโลกพบข่าวสารผ่านมือถือคุณอย่างคมชัดไพรัตน์ทองแก้วบรรณาธิการข่าวรายงาน